Ally has been defeated. ป้อมในของเรา
จงต้อน
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ
ของข้า
วันนี้จะมาเล่นเป็นค้างคาวกินคนนะครับ Batman เนาะที่จริงผมจะเอามาเป็น roam นะ แต่เพื่อนแบบให้มาฟาร์มเฉยเลย ให้เราฟาร์มเราก็ต้องเดินเกมให้ถึงที่สุดนะครับทำให้ดีที่สุดเนาะแท็ก wave กลางไหมครับ ล่างเหมือนจะสู้กันว่ะ ไปฟาร์มก่อนนะ ล่างเหมือนจะมีนะ งั้นผมรีบไปสี่โหไม่สี่หรอ ถ้าสี่กะจะไปทั้งหน่อยเนาะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ไม่สี่ก็ฟาร์มต่อนะครับ ฟาร์มไหมครับ สี่แล้วเนาะ หายตัวไปเลยนะครับ มาตรวจป่าเขาก่อน เฮ้ย มูหลาดลงมาว่ะ เขายังไม่มี ulti เนาะ เรียบร้อยดิอย่างนี้ โอ้โดนลาดว่ะ
สวย
ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยไปหาลาดคืนเนาะ ล่างเหมือนจะมีประเด็น ulti ผมมาแล้วนะ ไปเติมได้นะครับ อ้าวไฮยาเตะลึกมานะ แต่เอาช้างก่อนแล้วกัน เขาไปไกลแล้วนะครับ มามังกรได้นะ โอ้ยแต่เขาลงมาเยอะว่ะ ชิบหายเลย เฮ้ยได้อยู่นะ สวย โอ้ยทีมอย่างเป็นอะทีมเป็นงานเกิน โอ้สะบัดไม่โดนด้วย ฟาร์มต่อนะ เล่น Batman พยายามเดินเกมไวให้ได้นะครับ มูราดอย่างนี้ต้องโดนผมเลย รอเขาพุ่งก่อนนะ เพื่อความชัวร์นะครับ นี่หลอกหลอกตาให้กลัวก่อน
ถอย
เรียบร้อยดีอย่างนี้ กลับไปเขาโดนยีน่าเนาะ ไม่มีทางเลือกนะครับ เอา dark ต่อนะ เกมจะได้เดินไวขึ้นนะครับ เอา dark เนาะ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เคลียร์กลางนะ
กำลังถูกส่งออกไป
ฟาร์มไหมครับ ไปเติมได้นะ เฮ้ย เหมือนจะเห็นตัวยืนนิ่ง
ถูกโจมตี
โอ้โห เธอ หวานเจี๊ยบ
ตีป้อมศัตรูเลยโจมตีป้อมศัตรู
โอ้โห อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ
โจมตี
โอ้ยหายาวว่ะ เขาเชิงว่ะ เขาเล่นเชิงว่ะ เราเน้นเคลียร์ creep ก่อนนะ
พุ่มไม้ด้วย
ยังไม่เน้นฆ่าเขานะครับ รอ ulti เนาะ ตัวได้ creep แล้ว รอ ulti นะครับ ไปหาป่าเขาดีกว่าวะ ยืนนิ่งอยู่เปล่า เอามาแล้วยังไง โอ้รถเปิดแมปพอดี ปลาไม่โดนด้วยกับฟ้าก็ได้วะ
ศัตรูเลย
โอ้เยอะเกินนะครับพุ่งออกนะ โอ้สโลอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยเลย
An ally has been defeated.
เมื่อกี้ลึกไปหน่อยนะ
An ally has been defeated.
สวยยีน่า
Onslaught.
ต้องไปเติมนะครับ
Ally has been defeated.
อ้าวฮายาลึกป้อมมันนายหายไปแล้วนะเพื่อน อันตีสอง เรียบร้อยดิ double kill อุ้ยชิบหายเลย โอ้ถึงด้วยเขากระชากผมถึงว่ะแปะสัญลักษณ์ไว้ ตายนะ สวย
โจมตี
อ้าวมูราด ใจเย็นนะ อ้าวเขายังไม่เห็นตาขึ้นบนหัวนะครับกลับมาแน่นอนอย่างนี้ เรียบร้อยเซอร์ไพรส์มันเซอร์ฟักเกอร์ หวานเจี๊ยบดีครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาแดงด้วยเนาะตัดป่าไปให้หมดนะครับ เดินเกมต้องเดินไวนะ Batman อะเดี๋ยว late game ไม่ไหวอะนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยนะ ตัดป่าให้หมดนะครับ เพื่อให้ของเขาตามนะครับ กลางผมมี ulti ยังไงเพื่อน นกน่าจะบินนะ รอนกบินค่อยเข้านะ สวยดิ ulti โอ้ย ulti สาม สวยจะช็อตนี้เพื่อน ดันมาเลยนะ ล่างคลิปมานะครับ เฮ้ยมูรัด เฮ้ย ผมลืมไปว่าเข้าป้อมแล้วมันมันเห็นนี่ว่า เล่น Batman ก็อย่าเข้าป้อมไปนะครับ นั่นเห็นเลยเนาะ ปาไปครับ สโลว์ช่วยเพื่อนเนาะ ฟาร์มตัดตัดคีไปครับ ให้เตะอยู่ล่างนะ อย่าไปยืนในวงนะครับเดี๋ยวเขารู้นะ ออกมาเป็นโอมิอาร์มนะครับ เฮ้ยมูราดหน้าตายโอ้โหแต่เพื่อนเขาอยู่เยอะว่ะ เอาได้นะแต่ผมน่าจะตายด้วยนะ ไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นโลมก็แลกได้ก็แลกไปเลยเนาะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เคลียร์ wave ไปนะครับ ได้ dark ว่ะ เขาอยู่บนสามนะ บนสามล่างหนึ่ง เอ้ยมูราดรอกลับล่าง หลบ ยังไม่มี ulti เนาะ stun ได้นะสวยดีอย่างนี้ เล่นต้องแบบมีจังหวะหน่อยนะ Batman เนี่ย ต้องเชิงหน่อยอะ อันติผมมา วีล่าเรียบร้อยดิอย่างงี้ ผมเนี่ยเรียบร้อยดิอย่างงี้ ชิบหายแล้วเอ้ยคลิปเข้าพอดี สวยดิเพื่อน ขอบคุณมากคลิป คลิปตัวเล็กเดินเข้าพอดีนะเมื่อกี้ งั้นน่าจะตาย กลับเลยนะครับ
โจมตี โจมตี ฮายาเตะ
อันติมาแล้วเพื่อน เอ้ยมูราด โอ้ถ้าเขากลับร่างช้ากว่านี้ เอ้ยกลับร่างช้ากว่านี้น่าจะโดนนะ กลับมาเอาฟาร์มก่อนเนาะ ฟาร์มไหมครับ ตัดป่าไปเนาะ โอ้ป้อมสามสามป้อมเขาแบบเจ็บหมดแล้ว เหลือแค่ต้องไปสะกิดอะ มังกรดีกว่าเนาะ รีบจบนะครับ เดี๋ยวจะโดนพลิกเอา ใจเย็นดิเพื่อน ต้องไปช่วยวะ แวนไหว สวยแลกไปนะแวน โอ้เข้าไม่ได้ด้วย เข้าไม่ได้นะอย่างงี้ เอากลางได้นะครับ ตีไปตีเลย โอ้โห ตีป้อมไม่โดน ชิบหายเลยโดนดึงไหมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเลย ดึงไกลยังวะ ล่าง ล่างสองนะ ปล่อยป่าเข้าไปครับ เอามูราดดีกว่า น่าจะเอาชัวร์นะตัวนี้ เขาพุ่งไปครับ ปล่อยเขาไปนะ เดินกลับ เขาพุ่งกลับ สวย อย่างนี้นายก็ติดกลับเราแล้ว เฮ้ย ยังไงเขากลับมานะ ดูทรงเลย เรียบร้อยโดนผมพุ่งดัก นี่ไงโดนเชิงไปดิ โดนเชิงหนาไปดิ เขามีเชิงเดี๋ยวเราโดนเชิงผมไปแค่นั้นแหละ เอาป่าเขาก่อน สวยเพื่อน บน โหเทน ป้อมเขาจะแตกกันนะ สองป้อมเลย ต้องเอาสามทางนะครับ เพื่อความชัวร์เนาะ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ สวยเทน โอ้ซับดีมาก ได้ฟีเนียทูแล้วเนาะ ตีป้อมเพื่อน สวย เหลือบนอีกป้อมหนึ่งนะ ได้เปิดคีปสามตัวโหดนะ เฮ้ย เขาแทง เอ้า อะไรวะเนี่ย นึกว่าจะแทงให้ตีป้อม ชิบหายแล้ว พุ่งออกก่อน ไม่ต้องงกนะครับ อันติอันติค่อนข้างโหลดไวเนาะ ดูดิสี่วิก็มาแล้วเนี่ย ขอไปรีเลือดก่อนแล้วกัน เฮ้ย แต่เขามาลึกว่ะ ต้องช่วยหน่อย หายายังไงอะดันต่อเปล่า เอาเปล่าเพื่อน เรียบร้อยดีโดน ปลาถ้าสองโดนเท่ากับมีสิทธิ์ตาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้แต่ปลาไม่โดนอย่างนี้ ผมมีสิทธิ์ตาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เฮ้ยกลาง เขาดันมาลึกว่ะ
ถอย
ไปเอาป่าเขาก่อนเนาะก่อหมดแล้วเรียบร้อย ว่วมถ้าสองโดนตายเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละ รออันตินะครับ ใจเย็นเนาะถ้าเขาไม่เดินมาฝั่งนี้รออันตินะ อ่าอันติเขาอันติไปแล้วเนาะอันติตามเลยครับ น่าจะพุ่งไปข้างบนนะ ดูเช็คเพื่อความชัวร์ สักพุ่มหนึ่งอ่ะ อ้าวอยู่นี่ เรียบร้อยกลับไม่ทันตายไปดิเพื่อน หายาวอ่ะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เฮ้ยเขาจะมาป่วนว่ะแต่ผมหิวคิวอ่ะ เอาหาย สักพุ่มหนึ่ง โอ้ไปเนี่ยพุ่มนี้ไปเนี่ย โอ้ไม่อยู่ด้วย กลับมาเอา dark ดีกว่าเนาะ ชัวร์ชนะน่าจะชนะชัวร์ๆครับได้ dark เนี่ย ดันเลยเพื่อน
Dark Slayer ฝ่ายเรา
โอ้โห dark ปล่อย dark มาแล้วด้วย dark บวกกับป้อมแตกสามทาง โคตรนรกผมบอกเลย dark ยังไม่ทันมาจบเลยปะเนี่ย ปลาแหลมนะ นี่แหละถ้าสองมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนมัน bug อะ มุมมองอะ เรียบร้อย ulti ไปครับสะบัดโอ้โหได้หนึ่ง โอ้โหเพื่อนจบเลยเนาะ เอ็ม วี พี ชัวร์ๆครับคิวเยอะขนาดนี้เดินเกมดีขนาดนี้ อู้เพิ่ง re-rank สดๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ